bye bye. bye, bye. ok là đúng rồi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  đúng อดเอาแล้วเฮ้ยเนาะก็อดก็เงืยดอาจจะได้ถอนค้ำเพิ่นว่าเอาเจ้าชื่ออยู่บ่สาวทองมีเจ้าว่าคอยอันเบิ่งลายมือให้เจ้าได้ได่ไัมอ่ะความหันนะคอยว่าอยู่นิดหน่อยเจ้าก็ได้จับจกเสียญาว่าอยู่มันก็สุดคิ้วชำนี้แล้วเจ้าสาวคิ้วชำได้ยำหน่อยน้องมือหยาในน้องสีได้ไปเพิ่มผ้าใส่ให้เบิ่งให้ใหม่แล้วเออจะมีขันมีอย่างน้องไม้ทูบเทียนมีไข้มีอย่างกะมันกะ ไปหาได้ยี่ทางได้นู่ได้ฮะคะแนนำว่าสนใจบ่ได้เพิ่มนะฮะไปหาได้ทางนี้นี่แล้วนี่มาอยู่นี่ก็ได้นี่ง้อคันแค้อยู่เตียงนี่ก็ได้เลยใข่งกับมวังเวามีีเลยได้ได้ใายกะใายกะบโบลายดอกสี่ซ่าหาสิบพัทนี่แหละฮะเอ้าสวัสดีชาดั๊บสบายดีชิมืออะไรบ่ป่ะเนีเอื้อยก่อนเนาะเออช้อยก่อนช้อยก่อนว่าทางทีมงานชิมือป้าได้จักหน่อยนี่สิ เมื่อป่วยเนผู้บ่าวรัดบ่รัดขึ้นหัดขึนเลยเอออืมเราสิรัดเขาก่อนเลยมันแบบเขาสิรัดเราได้เออพอพอพอดีแล้วมันกลับคำมันมืดมันข่อยเคยเห็นอยู่แล้วแอนวไรข้าเจ้าย่างมาพวมันก็บ่อยหลีกแล้วก็บ่เวียดชิบ่บ่ออ่ามุนทางฮะเอาลีอ่าย่างมูนทางนะหมน่าแหละหมู่เจ้าบ่ เนาะเอาสวัสดีเด้อพีงนั้นเด้ออ่าพี่น,อน้องเนาะว่าหยอกว่าหัวกันดอกอ่าพอดีว่าเพื่อนลงมามหาเอาื้อยเพื่อน้วก็ซอยเวียกซอยงานเอื้อพุดอ่าต้นหมอกต้นไม้จนเลี้ยจนทั่วพี่น,อน้องเนาะจังซอยเสียหนาอยู่หักแพงแขามาขี้กันเพื่อนกระไดเอาจังไดกะขอ,ขอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น,อน,น,น้องเด้อเนาะเอฟซีกันเบิร์ตสุขสุคนเบิร์ตสมองสุบอนพี่น้องเลยบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศน้ำเนาะการยินดีตอนหับเขาสู่ซองของปอตาบ้านเฮาคือเกาพี่น้องอ่าอันนี้แร้วกระจูดเลยว่สาวทงมีหรือว่าเจ้าสไปใช้เงาไหมบอกอืมเนี่ยคอยกับผู้ได้ช่างถามเจ้าจะเขื่อดอกผัวเจ้าเราเห็นงานเกี่ยวกับตู้ได้ขึ้นเดือนเท่าไรนี่ฮะแ้กจะเพิ่มยี่ห้อเออออาออแต่ แต่ว่าเฮานี่ก็ได้แต่เอาเดอร์เพิ่นสั่งมาเนาะเจ้าเจ้าอันเฮ็ดเป็นและโซนี่ล็อกเป็นและลองดูลองดูลองดูฮะลองมึงดูมาบัดนี่แล้วปลดอะไรได้ฮะไหนเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาให้เอาให้เราชาวอันนี่ก่อน จ้าอยู่ั้งเอ่อบใช่ไม่คือเบื้องเลย่เบ้องด้วยถึงแล้วเช้ญเฉยจลองก่อนเอาเมือ่อตัวเบิ้งได้อันนี้ไอเตียงเราวจกเงินจากทงจากกระเป๋าแล้วได้ซื้อให้เจ้านี่ฮะบริเวณผู้หญิงผู้ชาย่นได้นี่ฮะไอเบิง้งในคลิปเรา วเล้หดกสาเด้ออะไรมันสีอยู่ลำห้าโดนๆนเอาลองดเบิ้งมันลองกดเบิ้งเอาออกบ่มีแล้วตงนี้มีแล้วก็เลือนอ่ะอือโอ้ยนะโอเขาหมุนให้ได้บ่นห่ ยอเ็ดมเขาม่ให้ได้บานยอมฮ่าฮ่าบง้อู้ฮเ้ฮ้ฮู้ฮ้ฮ้ฮอฮ้ฮเ้ฮ้อ้้อ้ฮเ้อูอฮู้่ ชัวนี่มาหใส่ใส่กันกับลานอะไรแนีเนาะนี่แักน่งใส่กันกับลานเพื่นแหลเี่ยวกว่าเราเสียแล้วเราเชีอามักแดงยังว่าปลูก๋ยวนีไปจับมาเลยเออขักเลยค่ะอืมคักเดียวคักเดียวเค้นะาะก็คืออยู่มันบรยากเห็ดหาวัน แต่ว่าแทมพัวอะไรแท่นี้ผมมีเบ้บ่เหนอาหัวเดันท้ไ้อก็ม่หัวอ๋อต้นไมตัดอ้อยมันคือเขาได้เลยเบนานั้นนะมันเพื่อขกันหัวมาเล่มกินทางนอกใชมันใกล้บ้านมันบอกมาเออเออจักแลเดี๋ยวไปสั่นเ่ครมาอยู่อือจักจักล้วล็อตล็อตล็อตล็อล็ล็ออบัดหัวเพิ่นกัน บ่บ่เลยบ่ได้เลบุเงินเดือนพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเราก็ยังสู่ยังเฮ็ดอยู่ผู้เฒ่าแล้ก็ได้โอ้ยว่าแต่ว่าแต่ว่าเจ้านี่เดือนนึงได้ถมอยู่จักเทื่อทานอย่าเพ2เดือนเนบ่2เดือนเท่านึงโอ้ะพอแล้วซั่นเนาะนบ่แลแสดงว่าข้าก็ต้องได้ซื้อเดือนบ่เอออข้ายังไซื้อคือเก่าอืม มาน่อยนีมัน่อยเมาน่อยมาไนี่ไปเมื่อก็เมื่อเลย่วดิมาไอนี่ยดีดอเอ้ยบานี่สาวให้บาตเอ้น้ำตาคอลบาทไปดี่้วเชียววะสาวให้เลยบาตนี่เจ้าเจ้าก็ให้คนเป็นอยู่บ่เจ้ากัฮะเอคยให้อยู่บ่อ๋อเงินว่าเยะ แสดงยินส a o m i บอว่าบาดเพื่อนให้กับให้บดให้บือกันได้เหมือนเมนบ่หม่ชนไทยเออหมอทา้งหนาคนอืมาดให้เลยเพราะว่าสมมตว่าเจ้าเห็ดหมดในในบุพเพจทีมงานอยู่บ่บ่เพะเอาเดี๋ยว น้าหมเป็นก็อยากให้เราเป็นมาเล่าเป้นว ah> ่ามูนเอาลณกให้คลิปได้บอกแลอันนี <h <h ้คือนักแสดงเนาะจะหมดว่าเห็ดได้บ่เอราของสาวทองมีว่าโอ้สาวดำเราบริมีแต่หมูเดียวนี่ได้ไหมพี่สันบัดรหมบัดเราให้กับชาวเบงกวลพี่สันนั่นหัวเยนี่ให้บ่วปล่าเยอะนี่กระองเบิึงฮะองไห้ ใช่เห็ดไขใหม่ร้ายแผ่นนั่นละมันสิบมีแผ่นเออแ่นเงินก็ได้อ่าแผ่นเงินเลยเออเหยอะหยกับสาวดำสักเนาะส่มาดปเน้นสิบ่เอแผ่นเงินก็ได้เด้เนาะเนาะเนะเรามีแผ่นเงินได้เนาะ ผู้ผู้เขามีเป็นเฮือนอี่บ่บ้าก็แล้วเนาะเออยำผิดยำเแม่นใส่แล้วจุดม่เห็ดยงปอไปเก็บหมวกเลยนี่แล้วเห็ดยังนี่แล้วผู้ใหเบ้าใส่เราหนะตีแหนัหนาเราเออเราเห็ดเองเราฮ้ยตามใจเราเนี่ยเฉพาะเราจังะมียรื่องผัวถ้ามีผัวในโสเนาะดับเนาะหน้อยอีช่งนั่นช่งนี่เนาะอ่าบ้าเบื่อในเมียหมวกค่ะอืมมันจะไปตอกกิ่งแน่นอืมเราหนักตอกกิ่งก่อเนาะ to kinh to cát mới chân đấy là cái này ba mươi cái này phải à nè đấy còn gì mưa cả còn còn lá ơi con này còn xì mưa cả mấy ơi ơi nhé

อังน no. ั้นะนี่มันบ้าบเคยเมียเราให้ได้หเออมีแลงไปไปฮู move, ้อยู่รว่าดผู้อยู่ระ่าอจะหากระบอกเนาะเระบอกดนนี้เกลีตาอยู่เจอบอกชาเกินไปว่ามีเมียโอ้พอแล้วโอ้ยโอ้ยเนาะเนาะโอ้ย บ่อได้มัวได้ซื้นบ่ได้หัวนอนอบ่ออบ่ได้ถือชาน้องพืนดอกี่น้องนนารบ่อ่ยอกบ่ได้หัวเนาะแม่น้หัวก็บอยกันบยอกบ่ได้หัวกันบ่ได้หัวก็บ่ได้ให้อ่าให้แล้วเิยาห้กัาะบยอกบ่อักันเนาะน้อาวดำแล้วยอกได้โย่แน่ได้ไปยอกสาวดำขึ้นได้ป้าน่มท เออเออกอดก็มานี่แหละครับกอดได้กว่านี้เออเอาเอาไม้ไปขี่หนวดแดงเลยฉัมาเด่นน้ำไม้แล้วเอาออกมาในหมูแดงครบนะใ่อะไรหมูแดงครบแม่์เมย์มาเยิ้มยุ้ยมากะน้ำไม้เสี่ยวมือน้ำเลยบ่ฮะเอาเสี่ยวมือน้ำบ่น่ะไปไปข่าบอลเชนเสี่ยวมือแล้วไปเจ้าก็ขี่น้ำหนาเพื่อไป ลูกเหมเจ็บได้ไปไปมือหนจาหลีดอีกอ่มือหนาจะมาหลีดน้ำอีกแม่ถาดอืมน้องอ่ะพ่อเตียงนี่สิสะไปแต่น้องดำเตีงว่านี่แล้วเนาะเออไม่พี่แม่เนาะผู้ฝึกลายใบลายมือนียก็ได้เบิ่งไหมเบิ่งดูโอ้ยยังอยู่ยังอยู่เออยังเดี๋ยวหอดมือมันก็ได้ดอกบอเลิกเจ้าก็อยากได้คือกันบอลุทีเหมือนกันเออยันว่ารุ่นเจ้าขี่รถจักรรถจักผู้ใช่ดอกเออ เออไดทีบได้เนาะอเอแล้วเดี่อเด้อันชนลูกไปง้เจ้าเกเที่ยวอันชงลูกไปเรียนเนาะเออจะมักสียังเจ้าสียังไหวได้บุดแล้วแต่ผู้ใหญ่เออได้บุดบึงต้องแบบสีสีแดงเนาะสีแดงซับมันมีสีซรับอยู่นะอืมเอาเดี๋ยวในหมูซ่ึมเท่าแล้วหมูเออหมูเมื่อป้าไอเด้ The power hạ hoạt động của nhóm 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 của đôi đôi, nhóm à, à bỏ lột con, à, cái chè vào đi, kiếm cái chè chứ <laughs> Hmm. À, đó, Phải người, băng băng. đó. Bay ra thì nó nghịch văng nó Phải hót đi à, Ngồi đột thấy nghỉ thoải lắng lấy bó thằng này ô là bộp mày chạy đây qua đêm, nó <laughs> เด้อกับปาเด้อบ <2 esis stuff> ันน <basic problems> ี <developed Airbnb> ้เด <gefähr nya> <t os Unf existe> ้อโด้วยดยอึ๊บใช้ชุบเอาด้เพื่อนบ่ฮะเออเจ้าเห็นเราเห็นเจ้าเห็นเมืนเด้คนกุ้มไปเนาะอ่าพี่น้องเนาะอ่าบันนี้ครูใช้ชุบเช้ชะเมื่อแล้วพี่น้องเลยอ่าอ่าขอโทษขออภัยน้ำในหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าว่าบ่เหมาะสมจังใดก็ได้อ่าสาวดำแล้วก็ คือว่าวและเราก็เป็นคนมักว่าแล้วก็มักปากว่ามือถึงนะเอื่องเราป่ะบ่ได้ซาเพิ่นดอกพี่น้องเนาะยันว่าเอฟซีเพิ่นเห็นอนอได้ยคือเป็นนานๆมาชันสีนะเราก็นนี้ซื้อดอกพี่น้องเนาะพอมีสีชันเราก็ได้เราเราว่าวอย่างเราก็จักเบิดได้ชาวดำง่ายว่าคนแบบปากว่ามือถึงแมนคนปากว่ามือถึงจริงๆก็หู้ยู่หู้ยู่พี่น้องเถอะคนมักวาหยอกออยกมาลูแล้วเนาะ Nó sẽ bay hông đấy bay đấy, áo nó sẽ bay thấy không, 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 không. Phút nữa. không ho, ho. Ừ. ta, bye

เียงว่าเราเคยครับเคปั่นเลวเปนี่ยนบโอเคแลวังพูว่าลัทางเนอเว่อรเนอะลดน้ำหลังันโอเคโอ้ย้เมากวอหรอวายได้พี่ร้องเนาะโอู้ว่าชื่อเบียดกับว่าวแล้วหานไหลล้วไหลล่วงนะ มีน่ะน่ะนับบอต้าว่าเราจื่อคนง่ายกลัวกลัวแบบป<น>ุ๊บรีบเยอะนะปุ๊บว่าแหวเ <มา S 2> ดลียวหูเลยเมนผู้ใดผู้ใด,ด,ดแล้วถามแล้วเราจักบุญด้พี่น้องเนาะเออว่าทั้งที่โทรศัพท์เราก็บม่มีถช่ว่าเออเรามีโทรศัพ,พออออทร์ระเบิ่งคลิปเบิ่งยังเออยังชิวานะนี่เราบม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์เบิ่งทัาจื่อพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวว่า วมจําแล้วดีพี่น้องเนาะคือทางเงมีทางเอยทงมีเพิ่นก็อยากได้อยู่ว่าซั่นถึงบ่ได้เด้สิฮอดมือของเฮาเนาะเออเจ้าก็ถึกระวันที่1แล้ว่าซั่นอ่าได้ดินกับเพื่อนได้อยู่ล่ะคักแล้วบ่ไอยากได้พอได้ขี่ไปส่งลูกนี่แล้วอ่ะะเดี๋ยวบ่ยากดอกพี่น้องเนาะฮอดมือฮอดาฮอดข้าวมันอ่ามันก็สิมาเองเนาะ Quay thế bà đi môn đi ngang hầu. màn nó có xem ngân nga chịu nga bóng bên ông nàng bên ông nàng bọn chịu kapao nga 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 tầm xuồng đi nói bớt lại cả men men chàng rồi lại bảo bà phụ nhà phần cả đất đất ma phần cả phòn nó bộ nó vung dư thì nó bộ hồi gặp ma sư kịp thì thì nó nhọc nó nhẹ bàn hay đủ bo nhàng bo là đất vô vậy chứ phần ma sư kẹp kẹp kìa kẹp nhà như phần hải có chân lịm quá sao à. ok vì nào nó học qua vào phạt và cả đây cả có thuộc của hai năm đại lại nó nó สาดำแล้วนี่แบบผู้ได้บอกเล่าลวงหนาได้พี่น้องเนาะว่าเออว่าเจ้าต้องเว้าแล้วนี่เด้อเจ้าต้องเหตุแบบนี้เด้ออ่าคือเราคิดอย่างไรเราอ่าแบบไรแล้วก็แบบนั่นรดพี่น้องเนาะสาดำนี่บขาได้ปรุงแต่งที่ว่าเออว่าบอกเราบุนั่นหมดนี่นะเขาว่าไปใน้คลิปรลดพี่น้องเนาะโดยที่บขได้ว่าเออเจ้าตองเหตุแบบนั่นเด้อสาดำนี่คือธรรมชาสตรเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเออ FT เพิ่นกับเออคูเพิ่นนข้าใจเพื่อเข้าใจอยู่คักแร้วดีแล้วเนาะเราแบเป็นกันเองธรรมศาตรดีพี่น้องเลย อ่ะโอเคพี่น้องติดตามครับส้มต่อไปเรื่องเล่าจะเป็นอย่างไรเนาะพี่นอ้องเนาะเลาวสีได้อย่างเน่อีกอะถ้าราเบิ่ลเอส้มน้องกันพี่น้องเลยยังอีกโดนอยุดอกอ่ะสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย